สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับไอรีนอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยไอรีนก็กลับมาด้วยคลิปแต่งหน้าไปคุยไปนะคะ เพราะว่าที่เกาหลีเนี่ยเขาได้มีการปรับระดับ Social Distancing จากระดับ 1 เป็นระดับ 2 ทำให้ไอรีนเนี่ยตัดสินใจที่จะไม่ออกไปถ่ายข้างนอกดีกว่า เพราะว่ามันเสี่ยงที่จะเป็นโรคโควิดนะคะ เพราะว่าที่เกาหลีเนี่ยล่าสุดก็คือทะลุ 500 คนแล้วภายในจำนวนประมาณ 4-5 วัน ซึ่งมันเป็นจำนวนที่พุ่งขึ้นเร็วมาก ก็เลยมานั่งถ่ายที่บ้านแทนนะคะ ความจริงก็เขินด้วยที่จะมาแบบเปิดหน้าสดต่อหน้ากล้องใกล้ๆแบบนี้ แต่ว่าก็คือมีคน request มาว่าแบบอยากให้ไอรีนแต่งหน้าให้ดูแบบสอนแต่งหน้าอะไรอย่างนี้ แต่ด้วยความที่ไอรีนก็ไม่ได้เป็นคนที่แต่งหน้าเก่งอะไรขนาดนั้น แล้วเราก็แบบไม่ได้เป็น beauty blogger อะไรใดๆ ก็เลยเลือกที่จะมาเป็นแบบแต่งไปคุยไปดีกว่า ไม่ใช่การสอนแต่งหน้าแบบจริงจังขนาดนั้น ก็ความจริงก็กลัวเหมือนกันนะคะ เพราะว่าก็นี่เป็นคลิปแรกเนาะที่มานั่งคุยกับทุกคนต่อหน้ากล้องโดยที่ไม่ได้ออกไปไหน ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้างั้นไม่รอช้า ไปกันเลย ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ เขินหน้าสดไม่ไหว ก็เดี๋ยวจะลงจาก primer ก่อนนะคะ จริงๆ ตอนแรกเนี่ยก็อยากจะเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนสกินแคร์ก่อน แต่พอดีว่าช่วงนี้หน้าแห้งมากๆ ก็เลยแบบไม่ไหวนะคะ ล้างหน้าเสร็จก็ต้องลงสกินแคร์ไปเลย ต่อไปก็จะลง foundation นะคะ อันนี้เพิ่งแกะใช้ครั้งแรกนะเนี่ย ขวดที่ 3 แล้วนะคะ ตัวนี้ชอบมากๆ แต่เหมือนอันนี้มันจะแบบเป็นเนื้อ thick กว่าอันเก่านะคะ เนื้อ matte มากเลยอะคือปกติที่ไอรีนใช้มันจะเป็นแบบฝาสีดำนะคะ แต่อันนี้มันจะเป็นฝาสีชมพู แต่ลง smooth กว่าอันเก่ายังไงไม่รู้ จริงๆ ตอนแรกไอรีนก็คิดนานมากว่าจะแบบจะทำคอนเทนต์อะไรดีอาทิตย์นี้ แล้วปรากฏว่าที่เกาหลีโควิดเนี่ยระบาดหนักมากขึ้น ก็เลยคิดว่าแบบอาทิตย์นี้คงออกไปถ่าย vlog ที่ไหนไม่ได้ จะต้องมาถ่ายที่บ้านแทน ก็คิดว่าแบบเราจะถ่ายอะไรดีนะ แล้วแบบก็นึกขึ้นได้ว่าแบบมีคนขอมาว่าอยากให้เราแบบแต่งหน้าให้ดูอะไรเงี้ย <laughs> แต่เอาจริงเราก็แบบไม่ได้เป็น beauty blogger หรือว่าแบบคนแต่งหน้าเก่งอะไรขนาดนั้น ก็เลยมาทำเป็นแบบคลิปแต่งหน้าไปคุยไปกับทุกคนแทนนะคะ ต่อไปก็จะใช้คอนซีลเลอร์ใต้ตา รอยสิว ใต้ แดง แล้วก็ส่วนที่อยากจะเพิ่มให้มัน พุ่งออกมาเพราะเราไม่มีดั้ง ก็คือบอกเลยว่าช่วงนี้ผิวหน้าแย่มากๆ ไม่แน่ใจว่าเพราะแบบ <laughs> ร่างกายมันอ่อนแอหรือว่าเพราะอากาศมันกำลังหนาวขึ้นนะคะ ต่อไปก็จะลงแป้งต่อนะคะ เวลา Eileen เล่น IG เนี่ยก็จะชอบแบบ ลง story ให้ทุกคน ask me อะไรอย่างงี้กันใช่ไหม แล้วแบบก็มีคนทักมาถามกันเยอะว่าแบบจะกลับมาเมืองไทยไหมคะ คิดถึงประเทศไทยไหมอะไรอย่างงี้ บอกเลยว่าคิดถึงมากๆ อยากกลับมาก แต่ช่วงนี้สถานการณ์อะไรอะไรต่างๆ ก็ไม่ค่อยเอื้ออำนวยให้คนต่างชาติมัน เดินทางเที่ยว เมืองนอกเนาะ พอลงแป้งเสร็จปุ๊บก็จะใช้แปรงปัดให้มันไม่เป็นก้อนนะคะ ก็คือถ้าประเทศไทยเปิดให้คนต่างชาติเข้าเมื่อไหร่ก็คงจะแบบไปเลย เพราะคิดถึงเพื่อนๆ คิดถึงอาหาร คิดถึงอากาศต่างๆมากๆ ก็คือพอมาอยู่เกาหลีแล้วเนี่ย เรื่องที่ไม่คุ้นชินที่สุดก็คือเรื่องฤดูแล้วก็สภาพอากาศนะคะ ก็คือเราเองก็แบบอยู่เมืองไทยมา 15 ปีใช่ไหม ซึ่งเมืองไทยก็จะเป็นประเทศที่แบบ ฤดูมันไม่ค่อยเปลี่ยนอะเนาะ แต่พอมาเกาหลีเนี่ย ก็ด้วยความเป็นโควิดเราก็จะแบบไม่ค่อยได้ออกจากบ้านใช่ไหม พอออกก็แบบ3วันออกที 4วันออกทีอะไรอย่างเงี้ย แต่พอออกปุ๊บก็คืออากาศเปลี่ยนเยอะมาก อย่างเช่นแบบ3วันที่แล้วยังร้อนอยู่เลย แต่พอมาวันนี้ฝนตก ไม่ก็แบบ3วันที่แล้วยังลมพัดเย็นๆเย็นสบาย แต่พอมาวันนี้คือแบบหนาวอะไรเงี้ย เฮ้ย ถามว่าชอบฤดูสภาพอากาศของประเทศไหนมากกว่าก็คงตอบไปเลยว่า ชอบประเทศไทยมากกว่านะคะ เพราะว่าเราเป็นคนขี้หนาว เพื่อนๆจะชอบถามว่าแบบนี่มึงเป็นคนเกาหลีจริงปะเนี่ยขี้หนาวขนาดนี้ บ้านมึงมีหิมะนะเว้ยอะไรอย่างนี้อุ๊ยพูดไม่สุภาพหรือเปล่า มาเขียนคิ้วกันนะคะ ก็จะไล่สีตั้งแต่สีอ่อนสุดที่หัวคิ้ว แล้วก็ค่อยๆเข้มไปจนถึงหางคิ้ว คือตอนแรก Eileen ก็แบบก็คิดนานมากเหมือนกันว่าจะทำคลิปแต่งหน้าดีไหม เพราะจริงตัวเราเองก็แบบไม่ค่อยแน่ใจว่าที่ทุกคนเข้ามาดูคลิปเราเนี่ย เป็นเพราะว่า <laughs> แบบชอบตัวเราหรือว่าชอบบรรยากาศเมืองเกาหลี ก็แบบกลัวว่าถ้าถ่ายคลิปแต่งหน้าที่มีแต่หน้าเราไปจะไม่มีคนดู แล้วก็อีกอย่างแบบเราไม่ใช่เป็นคนที่พูดเก่งพูดรู้เรื่องอะไรขนาดนั้นด้วย ก็เลยกลัวว่าถ้าทำคลิปแบบแต่งหน้าไปคุยไป จะพูดอะไรไม่รู้เรื่องพูดผิดขึ้นมาจะทำอย่างไร แต่ก็เชื่อว่าทุกคนจะเข้าใจเรากันนะ ถ้าพูดอะไรผิดๆออกไปก็ ขออภัยด้วยนะคะ <laughs> อ๋อแล้วก็ขออภัยในความ หน้าสดด้วย บอกเลยว่าช่วงนี้ผิวหน้าแย่มากจริงๆ นี่ก็คือดีขึ้นแล้วนะ เอาจริงเราเนี่ยแบบ จะถ่ายตั้งแต่2วันที่แล้ว แต่ว่าหน้าแย่มากจริงๆ เพราะว่าเพิ่งป่วยไปด้วย ก็เลยมาถ่ายวันเสาร์นะคะ วันนี้ก็คือวันเสาร์ ต่อไปก็จะลงบลัชนะคะ ถ่ายเสร็จก็จะไปตัดต่อเลย แล้วก็ลงเลย ต่อมาก็จะลงตากันนะคะ ก็จะใช้พาเลตนี้ ใช้สีอ่อนสุดเนาะ ลงทั่วเปลือกตานะ บอกเลยว่าไอรีนเป็นคนที่เปลือกตาเยอะมาก ไขมันตาแบบหนามาก เอาจริงก็เคยไปปรึกษาคุณหมอเหมือนกันนะว่าแบบอยากทำตาสองชั้นค่ะ ต้องทำอย่างไรดีคะ แล้วหมอบอกว่าเราต้องกรีดทั้งหน้าทั้งหลัง แล้วก็ ตัดไขมันออกอะไรแบบเยอะแยะไปหมด แล้วราคาก็พุ่งแบบตอนนั้นเท่าไหร่นะ 4-5 หมื่นเลยมั้ง ก็เลยแบบ อาศัยกาวติดตาสองชั้นแทนก็ได้ ก็คือเราใช้เทปติดตาสองชั้นของบอกต่อนะคะ เพราะว่าที่เกาหลีเนี่ยมันจะแบบไม่ค่อยมี ที่ติดตาสองชั้นที่เป็นตาข่ายแบบของไทยอะ ต่อไปก็จะใช้แปรงเดิมแล้วก็สีแดงนะคะ ลงในส่วนที่เล็กลงมา ช่วงนี้อยู่เกาหลีคือน่าเบื่อมากๆเลย คือด้วยความที่เราแบบไม่ได้เรียนไม่ได้อะไรที่เกาหลีเนาะ ก็เลยแบบไม่มีเพื่อน ไม่ค่อยมีคนรู้จักอยู่เกาหลี ก็เลยต้องอยู่คนเดียวเหงาๆ เนี่ยเดี๋ยวอีกสักครู่ไอด้าก็จะกลับเมืองไทยแล้ว ก็คงจะเหงาขึ้นอีกหลายหลายเท่าเลย นี่ ถ้าสถานการณ์มันปกติเราก็คงออกไปแบบเรียนนู่นนั่นนี่ แล้วก็หาเพื่อนเล่นอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ด้วยความที่สถานการณ์ปัจจุบันมัน ทำอะไรไม่ได้เนาะ ก็เลยจะต้องได้ทำได้แค่อยู่แต่ในบ้านเงียบๆ ต่อไปก็จะใช้สีเข้มที่สุดนะคะ คือถามว่าแต่งหน้าแบบนี้จะออกไปไหนไหม ก็คือไม่นะคะ แต่งเสร็จก็จะนอนเล่นอยู่บ้าน ก็จะตัดต่อด้วยลุคนี้เนี่ยแหละ แต่งหน้าจัดเต็มนั่งอยู่บ้านตัดต่อ YouTube นะคะ ถ้าเป็นปกติไอรีนก็จะชอบไปนั่งตัดต่อที่คาเฟ่เนาะ เพราะถ้าอยู่บ้านมันจะชอบเปื่อยอะต่อไปก็จะใช้ shimmer นะคะ แต่เนื่องจากที่นี่ระดับ social distancing มันระดับ 2 แล้ว พวกคาเฟ่ต่างๆก็จะ เหมือนจำได้ว่าเขาจะไม่ให้นั่งเลยนะ ก็เลยไปไม่ได้นะคะ เหมือน ตอนนี้เมืองไทยก็อากาศเริ่มหนาวขึ้นแล้วใช่ไหม เห็นเพื่อนๆไอรีนแล้วก็ใน YouTube เต็มไปด้วยคลิปไปเที่ยวเชียงใหม่อะไรอย่างงี้ โอ้ยพูดถึงเชียงใหม่ก็อยากไปเที่ยวเชียงใหม่อะชอบเชียงใหม่มาก ชอบบรรยากาศอะไรต่างๆ อยากกินก๋วยเตี๋ยวอัญชันด้วย ถ้าถามว่าตอนนี้คิดถึงอาหารไทยอะไรมากที่สุดก็ ซึ่งมันไม่ใช่อาหารไทยแต่ว่าอยากกินก๋วยจั๊บยวนของที่มอมากๆอ๋อคิดถึงแล้วก็อยากกินหมูกระทะด้วย แล้วก็จะใช้ดินสอเขียนคิ้ว เขียนหางให้เป็นทรงมากขึ้นนะคะ ก็คือการแต่งหน้าของไอรีนจะไม่มีขั้นตอนอะไรเลยนะคะ หยิบอะไรได้ก็คือแต่งอันนั้นเลย จะปัดๆให้มันแบบไม่เป็นก้อน ไม่เข้มจนเกินไป เสร็จแล้วก็ จะใช้มาสคาร่าปัดหัวคิ้วนะคะ เอาจริงตอนถ่ายโปสเตอร์รักบี้อ่ะ ก็จะมีแบบช่างแต่งหน้ามาแต่งให้ แล้วตอนนั้นเขาปัดคิ้วแบบคิ้วอุยสวยมาก แต่พอมาลองทำเอง มันแปลกๆอ่ะ พอแบบปัดคิ้วตั้งแล้วมันแปลกยังไงไม่รู้ แล้วก็จะมาต่อด้วยอายไลเนอร์นะคะ โอเค อายไลเนอร์เสร็จแล้ว ต่อมาก็จะเป็นขั้นตอนมาสคาร่านะคะ ก็จะมาหนีบขนตากันก่อน ไอรีนเป็นคนที่ขนตาสั้นแล้วก็ตกมากๆ จะต้องใช้เวลานานกับการหนีบขนตา เอ้ย ดัดขนตานะคะ เอาจริงเวลาแบบปัดมาสคาร่าแล้วเลอะอะไรเงี้ย ไอรีนก็จะไม่ค่อยสนเท่าไหร่นะ เพราะว่าเป็นคนตาชั้นเดียว พอลืมตามามันก็มองไม่เห็นอยู่แล้ว <laughs> คือข้อดีของคนตาชั้นเดียวหรือเปล่า เนี่ย เห็นไหมมันเลอะ แต่พอลืมตามา หายวะ ต่อไปจะลง highlighter นะคะ เอาจริงก็อิจฉาประเทศไทยที่โควิดมันสงบแล้วอะ อยากจะใช้ชีวิตตามปกติไม่ต้องใส่แมสแล้ว แต่ความจริงก็ชอบการใส่แมสนะเพราะไม่รู้สิ เหมือนแบบเราก็ชินกับการใส่แมสเดินทางอะไรอย่างงี้ไปแล้วอะเนาะ พอคิดว่าเราวันหนึ่งเราจะต้องแบบถอดแมสเดินอย่างเงี้ย รู้สึกเขินอะเขินที่แบบคนอื่นมาเห็นหน้าเราอะไรเงี้ย คือคนอื่นมันก็ไม่ได้มองอะไรหรอกแต่ก็คือเราเขินอะเข้าใจปะไม่รู้เขินทำไม มีใครเป็นเหมือน Eileen บ้างไหม ต่อไปก็จะลงลิปกันนะคะ ก็จะใช้ลิปเดิมเลยจากคลิปล่าสุดเนาะ Cafe Vlog ก็จะใช้สีนี้เขียนขอบปากให้ เป็นทรงที่ เราอยากให้ปากเราเป็นเนาะ เสร็จแล้วก็จะใช้มามองตัวนี้ คือลิปอันนี้สีสวยแล้วก็ texture สวย แต่ว่ามันไม่ค่อยทนนะคะ ผ่านไปประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงมันก็หลุดแหละ ต้องเติมใหม่ เสร็จแล้วก็ด้วยความที่เราเป็นคนปากแห้ง ก็จะใช้ลังโคมตัวนี้ทาทับ แล้วก็ด้วยความที่ช่วงนี้ จะต้องใส่แมสก็จะลง fixer ด้วยรอบนึงโอเค ก็จบกับการแต่งหน้าไปแล้ว ก็เดี๋ยวทำผมกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้ก็แต่งหน้าแล้วก็ทำผมเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ถ้างั้นคลิปวันนี้ก็คงจะจบแค่นี้นะคะ อ๋อ แล้วก็ก่อนจะไปก็ขอฝากแบรนด์ Ana Luisa กับต่างหูน่ารักน่ารักของเขากันด้วยนะคะ เดี๋ยว Eileen จะแปะลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์เนาะ ถ้างั้นก็ขอบคุณที่ดูจนจบวันนี้ และเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย